รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ หนึ่ง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเตรียมศักดิ์ อินอุเทน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอุ่นนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต สอง ประสบการณ์การดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา พ ศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา รองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนกุดตาไก้วิทยาคม อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม พ ศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนาข่าคำพอก อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านอูนนา อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม ผลการปฏิบัติงาน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการประชุมวางแผน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการสร้างเครือข่ายกับผู้ปกครอง และมีการจัดประชุมเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการบริหารจัดการทั้งสี่ฝ่าย ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงานทั่วไป ที่เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ครูดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ร้อยละร้อยของนักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างมีคุณภาพ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการพัฒนา ปรับปรุง ระบบการบริหารจัดการ และสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ บริหารงานอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษา ครูมีสื่อและนวัตกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา มีการร่วมมือจากบุคลากรด้านสุขภาพ จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอูนนา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา จัดงานบุญกองข้าวและงานผ้าป่าสามัคคี ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยการเข้าร่วมอบรมและศึกษาความรู้จากแหล่งความรู้ต่างๆ ห้าจุดสอง การนำความรู้ ทักษะ ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ดังนี้ ด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มอบเกียรติบัตรให้นางอาภาวรรณ อุดด้วง ในการพัฒนาผลงานนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนที่เป็นแบบอย่างได้ นางสาว ratchatida Faitakam ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ หนึ่งหมื่นคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครู ระดับยอดเยี่ยม นางสาว ratchatida Faitakam และนางสาวภัทรพร วงศาเนา ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผลงานด้านการจัดการเรียนการสอน ระดับยอดเยี่ยม นางสาวจุฬารัตน์ สุวรรณมาโจ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การคัดเลือกนวัตกรรมครูและผู้บริหาร ประเภทครู กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นางสาวกชกร ประกิ่ง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การคัดเลือกนวัตกรรมครูและผู้บริหาร ประเภทครู กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ นางสาวจุฬารัตน์ สุวรรณมาโจ ได้ส่งผลงาน นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ในโครงการจัดการติดตามการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นางสาว ratchatida Faitakam ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำเสนอผลงานบริษัทสร้างการดี นางสาวภัทรพร วงศาเนา ครูผู้ฝึกสอน รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมเรียงร้อยถ้อยความ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ ระดับชั้น ม สาม นางสาว ratchatida Faitakam ครูผู้ฝึกสอน รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมเรียงร้อยถ้อยความ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้านการพัฒนาผลงานที่เกิดกับผู้เรียน รางวัลชนะเลิศ การประกวดเรียงร้อยถ้อยความ ระดับชั้น ม สาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ ระดับชั้น ม สอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดเรียงร้อยถ้อยความ ระดับชั้น ม หนึ่ง รางวัลชนะเลิศ การประกวดเรียงร้อยถ้อยความ ระดับชั้น ป หก รางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ ระดับชั้น ป ห้า รางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ ระดับชั้น ม หนึ่ง ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ในการประกวดกิจกรรมบริษัทสร้างการดีสู่วิถีพอเพียง ด้านการพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนบ้านอูนนา ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาว ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับการรับรองคุณภาพ เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาว ระดับเขตตรวจราชการ ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพและห้องสมุดคุณภาพ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ดังนี้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ห้องเรียนคุณภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม การประกวดห้องเรียนคุณภาพ ระดับประถมวัย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดห้องสมุดคุณภาพ โรงเรียนขนาดกลาง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ